ฮัลโหลครับก็สวัสดีกันด้วยนะคะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TCM Gamer TV นะฮะ และนี่ก็อยู่กับผมแล้วในคอแปนเน็ตทูนะฮะ ก็เกมแบบ Minecraft นะฮะเวอร์ชัน1.7.2 นะครับ ตัวเกมของพี่รักคอมพิวเตอร์ไทยแลนด์นะฮะ โอเคครับ ก็วันนี้ก็ จะมาเล่น Survival กันแล้วกันนะฮะโอเค ผมขอปรับตรงนี้นิดนึงนะฮะ ให้เป็นแบบ นะไบโอมใหญ่นะฮะ โอเค ก็ เปลี่ยนชื่อด้วยก็เป็น Survival Y เอ้า เอ๊ะ บัวแล้วบัวแล้ว Survival ถูกป่ะ S R U I V อ้าว Survival and the two นะ แล้วก็ ครีเอทีฟเลย โอเคนะครับ ซึ่งแบบว่า อัดถ่ายไป2ครั้งแล้ว 2-3 ครั้งแล้วนะครับ ปรากฏว่าเป็น ไฟดับนะฮะตอนที่ถ่ายนะฮะ แล้วตัวเกมของพี่รักคอมพิวเตอร์ไทยแลนด์นะฮะ ก็จะเป็น ตัว shader อย่างนี้นะฮะว่าแสงเป็นเงานะครับ ที่คลิปที่แล้วนะฮะMinecraft Survival EP 2นะฮะ ครับผมก็แนบลิงก์ไว้ได้แล้ว ไว้ใต้คลิปแล้วนะ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ โอเคแล้วก็ อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะอ๋อ เราต้องตัดไม้ใช่ไหมโอเคครับ แล้วเราก็จะตัดไม้กัน โอเคต้นไม้ตรงนู้น แล้วครัช เนี่ย แล้วก็เก็บซีดด้วยนะครับ เห็นยากก็ทุบเล่นนะได้ซีดมาโอเคครับ โอเค ต้นไม้แล้ว
การแต่งตั้งข้าราชการตำรวจให้ดำรงตำแหน่งตามมาตรา 44 วงเล็บ 1 ให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคัดเลือกรายชื่อข้าราชการตำรวจที่ ดำรงตำแหน่งจเรตำรวจแห่งชาติหรือรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แล้วเสนอกตช.
โอเคก็ได้
เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบก่อน
oak wood แล้วก็เราก็ทำมาไว้ที่ช่อง crafting table นะตรงนี้
แล้วให้นายกรัฐมนตรี นำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้ง
ก็ได้ oak wood plank
ข้อ 5 ให้ยกเลิกความในมาตรา
ก็ เนี่ย
54 แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ
เม็ด
พ.ศ.
ก็ทำ crafting table
2547 และให้ใช้ความต่อไปนี้แทน
Spring get benchmark
มาตรา 54 การแต่งตั้งข้าราชการตำรวจให้ดำรงตำแหน่งตั้งแต่มาตรา
bench making ก็ทำ stick
44 วงเล็บ 5 ลงมา
sticky stick
ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์
stick เฉยๆ
ดังต่อไปนี้
stick ไปอย่างนี้ได้
วงเล็บ 1 การแต่งตั้งข้าราชการตำรวจให้ดำรงตำแหน่งตามมาตรา 44 วงเล็บ
stick สัก 4อัน เยี่ยมใช้ได้อยู่
5 และวงเล็บ
คำแรกก็ทำอย่างนี้ครับ
6 ให้ดำเนินการดังนี้
ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ
กไก่
ผมจะทำ
ในสำนักงานผู้ บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
wooden pickaxe ก่อนนะฮะ
ให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคัดเลือกรายชื่อข้าราชการตำรวจ
แล้วก็เอาแค่ 2 อย่างพอละ
ในสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเสนอกตร.
เอา
เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบก่อน
wooden axe 2 อย่างพอ
แล้วให้นายกรัฐมนตรีนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้ง
ครับ เรียบแล้วก็เอา
ขอไข่ ในกองบัญชาการที่มิได้สังกัดสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เก็บสักครู่ ครับ
ให้ผู้บัญชาการ
เอา wooden pickaxe
คัดเลือกรายชื่อข้าราชการตำรวจ
มาขุดหินเนี่ย
ในกองบัญชาการนั้น
ครับนี่คือหินนะ
เสนอผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อพิจารณาเสนอกตร.
เรียกว่า cobblestone ครับ
ให้ความเห็นชอบก่อน แล้วให้นายกรัฐมนตรี นำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้ง วงเล็บ 2
ครับ อะไรเนี่ย
การแต่งตั้งข้าราชการตำรวจให้ดำรงตำแหน่งตามมาตรา
แต่ที่ผมขุดนี้มันไม่ใช่ cobblestone นะมันคือ stone นะ
44 วงเล็บ 7 และวงเล็บ
stone
8 ให้ดำเนินการดังนี้
มันคือ stone นะเมื่อเราขุด
กไก่
ปรับ มันจะได้เป็น cobblestone มา
ในสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคัดรายชื่อข้าราชการตำรวจ
ครับก็คือหินหยาบนั่นเองนะฮะทางวัวจังที่เขาแปลมานะฮะ
ในสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเสนอกตร.เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบก่อน
ถ้าผมจะขุดสักชุดหนึ่งก่อนนะฮะ
แล้วให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ออกคำสั่งแต่งตั้ง
แล้วค่อยตัดไม้
ขอไข่ ในกองบัญชาการที่มิได้สังกัดสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นี่ก็ได้ 17 ชุดละ
ให้ผู้บัญชาการคัดเลือกรายชื่อข้าราชการตำรวจ
17 ก้อนละโอเค
ในกองบัญชาการนั้น
ไปเรื่อยๆครับ
เสนอผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อพิจารณาเสนอกตร.ให้ความเห็นชอบก่อน แล้วให้ผู้บัญชาการเป็นผู้ออกคำสั่งแต่งตั้ง วงเล็บ 3 การแต่งตั้งข้าราชการตำรวจให้ดำรงตำแหน่งตามมาตรา 44 วงเล็บ 9 ลงมา
ได้ 32 และครึ่งและครึ่งได้ครึ่งนะฮะ
ในสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้สั่งแต่งตั้ง
สูงสุดของเกมนี้ก็คือ 64นะ64ชุดนั่นเองนะฮะ
ส่วนในกองบัญชาการที่ไม่ได้สังกัดสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ครับ
ให้ผู้บัญชาการเป็นผู้สั่งแต่งตั้ง ในกรณีที่เป็นการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจให้ดำรงตำแหน่งจากส่วนราชการหนึ่งไปอีกส่วนราชการหนึ่ง ให้หัวหน้าส่วนราชการทำความตกลงกัน
จะมาดูนี่ว่า
แล้วให้หัวหน้าส่วนราชการที่จะ ประสงค์จะแต่งตั้ง
wooden pickaxe อันนึงเนี่ย
เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการตามวงเล็บ 1 วงเล็บ 2 หรือวงเล็บ3แล้วแต่กรณี
นะครับ มันขุดหินได้กี่ก้อนกันนะฮะ
ข้อ 6 ให้ยกเลิกความในมาตรา
นี่ได้ 50 55 56 นะฮะ
33 ถึงมาตรา 41 มาตรา 55 และมาตรา 57 วรรค 2 และวรรค
จะถึง 60ไหม
3 แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ
เราจะมาดูกัน
พ.ศ. 2547 ข้อ 7 ให้กตช
ได้ 60นะฮะ
และกตร
60ก้อนพอดีนะฮะโอเค
ซึ่งดำรงตำแหน่งอยู่ในวันก่อนวันที่ประกาศนี้ใช้บังคับพ้นจากตำแหน่ง
ที่ผมทำเป็นห้องอย่างนี้ว่ามันจะได้เป็นบ้านในคืนแรกของผมไง
ข้อ 8 ในระหว่างที่ยังไม่มีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิตามมาตรา 17 วงเล็บ
ถ้าเกิดแบบขี้เกียจ นะฮะ ก็เอาตรงนี้เป็นบ้านก่อน
4ให้กตช ประกอบด้วย
ครับ wooden plank ครับ
นายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการ
เอามาทำเป็น stick ให้หมดเลยนะฮะ
รองนายกรัฐมนตรี ซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นรองประธานกรรมการ
แล้ว stick นี้ก็ แบ่งทำเป็นดาบ
ปลัดกระทรวงกลาโหม ปลัดกระทรวงมหาดไทย
หนึ่งอันนะฮะ
ปลัดกระทรวงยุติธรรม และผู้อำนวยการสำนักงบประมาณเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง
achievement get นะฮะ ก็ เรียบ
และให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นกรรมการและเลขานุการ
Stone Pickaxe นะฮะ คือการอัปเกรด Pickaxe อันที่แล้วนี่เองเนี่ย
ข้อ 9 ในระหว่างที่ยังไม่มีกรรมการข้าราชการตำรวจผู้ทรงคุณวุฒิตามมาตรา 30 วงเล็บ
อันนี้ก็เป็น axe นะฮะ ฮะ axe ก็ได้ axe มา Stone axe นะฮะโอเค
4 ให้กตร ประกอบด้วย
เรียบ
นายกรัฐมนตรี
ก็
เป็นประธานกรรมการข้าราชการตำรวจ
ลืมแล้วครับ อันทำ furnace นะฮะอันทำ furnace เป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นรองประธานกรรมการข้าราชการตำรวจ
ทำอย่างนี้นะ furnace
เลขาธิการกท เจรตำรวจแห่งชาติ
เอา cobblestone นะครับมี9 ช่องใช่ไหมก็
และรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นกรรมการข้าราชการตำรวจโดยตำแหน่ง
วาง 8 ช่องนะฮะ เหลือช่องกลางไว้ครับ เอา
ข้อ 10 การใด
ฮะ เหลือช่องกลางไว้นะฮะ
อยู่ในระหว่างการดำเนินการตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ
เหลือช่องกลางก็ช่องเดียว ได้ furnace มา
พศ
หรือว่าเตาเผานี่เองนะครับ
2547 ก่อนวันที่ประกาศนี้ใช้บังคับ
โอเคครับ ก็เอา
และการดำเนินการยังไม่แล้วเสร็จ ให้กตช
ส่วนอีกอย่างนึงต้องไปตัดไม้ก่อนสักครู่ครับ
ตามข้อ 1 หรือกตรตามข้อ 3 แล้วแต่กรณี พิจารณาดำเนินการตามสมควร ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เล่นแรกๆเนี่ยห้ามวิ่งเลยนะว่ามันจะหิวนะฮะ
ประกาศ ณวันที่ 10 กรกฎาคม
หิวแล้วก็ไม่มีของกินใช่ไหมเนี่ยแอปเปิลที่มัน
พุทธศักราช 2557 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
drop จากต้นโอ๊กต้นไม้โอ๊กมาก็เก็บไว้ก่อนนะ
หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
มันประโยชน์มากของกินเนี่ย นะไม่กินแล้วมันอยู่ไม่ได้เลย
ประกาศ คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ 89/2557 เรื่อง หลักเกณฑ์การแต่งตั้งข้าราชการตำรวจ เพื่อให้การแต่งตั้งและโยกย้ายข้าราชการตำรวจให้ดำรงตำแหน่งต่างๆเป็นไปตามระบบคุณธรรม
เดี๋ยว ขอตัดไม้สักครู่หนึ่งนะ แล้วจะ เอ๊ะ
และคำนึงถึงพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคล
เยี่ยมเราเจอม้าด้วยนะฮะโอเค
ตลอดจนประโยชน์ของทางราชการ
เราต้องไปเอานี่ก่อนนะ
คณะรักษาความสงบแห่งชาติจึงมีประกาศดังต่อไปนี้
saddle นะ saddle นะครับเอามา saddle นั่นก็คืออานนะฮะ
ข้อ 1 เพื่อประโยชน์ในการแต่งตั้งและโยกย้าย
อานนั่งของม้า มันสามารถนั่งหมูได้ก็นั่งม้าได้นะฮะ
ให้จัดลำดับอาวุโส ดังต่อไปนี้
แต่
วงเล็บ
มันเป็นของแรสินะครับ
1 ผู้มียศสูงกว่า
ซึ่งไอ้ saddle เนี่ยมันสามารถหาได้ใน
ไม่รวมถึงยศที่ได้รับจากการแต่งตั้งเป็นกรณีพิเศษ เป็นผู้มีลำดับอาวุโสสูงกว่า
Armageddon Mineshaft เท่านั้นนะฮะ หรือว่าการตกปลานะ
วงเล็บ 2 ถ้ามียศเท่ากัน
ซึ่งการตกปลามีโอกาสที่จะเจอก็น้อยมากนะฮะมันเป็นของแรเลยทีเดียวนะ
ให้ผู้ที่ดำรงตำแหน่งระดับนั้น ในกรมตำรวจและสำนักงานตำรวจแห่งชาตินานกว่า เป็นผู้มีลำดับ อาวุโสสูงกว่า วงเล็บ 3 ถ้าดำรงตำแหน่งตามวงเล็บ
ซึ่งเราจะเห็น saddle นะก็จะ
2 นานเท่ากัน ให้ผู้ที่ดำรงตำแหน่งระดับถัดลงไปนานกว่าตามลำดับ
saddle cat เนี่ย saddle เป็นอย่างนี้นะ
จนถึงตำแหน่ง ระดับรองสารวัตร
saddle เป็นอย่างนี้ครับซึ่งผมไม่อยากเสกนะ
เป็นผู้มีลำดับอาวุโสสูงกว่า ตำแหน่งถัดลงไป
เดี๋ยวมันจะโกงเกินนะก็เลยไม่เสกนะโอเค
ให้หมายความรวมถึง ตำแหน่งระดับผู้ช่วยผู้บัญชาการ
ปิดก่อนปิดสิครับ
และสารวัตรใหญ่
ปิดครับปิดครับ
ตามพระราชบัญญัติระเบียบราชการตำรวจ
เอ๊ะ ปิดอ้าวโอเคปิดได้แล้ว
พ.ศ. 2521 ด้วย
โอเคครับ
วงเล็บ 4 ถ้าดำรงตำแหน่ง
ซึ่งถ้าเกิดคนเล่นใหม่ๆอ่ะไอ้ต้นที่มัน
ระดับถัดลงไปตามวงเล็บ 3 นานเท่ากัน
ตกลงมาจากข้างหน้าเนี่ย มันคือต้นอะไรอ่ะ
ให้ผู้ที่มีระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง
มันก็คือสปริงนะหรือว่าต้นอ่อนนั่นเองนะครับ
ชั้นสัญญาบัตรนานกว่า
เช่นนี้ก็เป็น
เป็นผู้มีลำดับอาวุโสสูงกว่า
birch sapling นะคือต้นอ่อนของต้นไม้
วงเล็บ 5 ถ้ามีระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง
birch นะฮะนี่ก็เป็น oak sapling นะฮะ
ชั้นสัญญาบัตรนานเท่ากัน
ครับ
ให้ผู้ที่มีอายุมากกว่า เป็นผู้มีลำดับอาวุโสสูงกว่า
แอปเปิลแอปเปิล ดอกแอปเปิลให้ก็เก็บด้วยนะฮะ
สำหรับข้าราชการตำรวจที่ถูกประจำ
ไว้กินเวลาหิว
หรือสำรองราชการในระดับตำแหน่งใด
ครับ
ให้ถือว่า
ไปเข้าบ้านก่อน
ยังคงดำรงตำแหน่งระดับนั้นตลอดระยะเวลาที่ประจำหรือสำรองราชการ
นี่บ้านเราตรงไหนเนี่ย
ระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง
นี่บ้านเรา
ให้หมายความรวมถึง
นะ ซึ่ง
ระยะเวลาการปฏิบัติการไม่ทวีคูณ
เอา บิชดีกว่าไม้ขาวฮะ
ของข้าราชการตำรวจ
บางคนเรียกไม้ขาวอะ
ผู้ปฏิบัติงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็ การทำ chest หรือว่ากล่องนะก็ทำเหมือนแบบ
ที่ได้รับการรับรองจากคณะกรรมการตามหลักเกณฑ์
การทำ furnace นะคะซึ่งวางเงี้ย
การนับระยะเวลา การปฏิบัติงานเป็นทวีคูณ
มี 9ช่องใช่ไหมครับ
ของข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติงานใน
วางแปะนะฮะแปะช่องนะก็จะได้ chest มา
จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตามมติกตร.
แบบ
ในการประชุมครั้งที่ 4/2553 เมื่อวันที่
ครับ
14 มิถุนายน
ซึ่ง chest เนี่ย
2553 ในระดับตำแหน่งนั้นๆด้วย
เดี๋ยว ผมวางผิดแล้ว
ข้อ 2 การนับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งตามประกาศนี้
เดี๋ยวสักครู่
มิให้นำระยะเวลาการดำรงตำแหน่งรวมตั้งแต่ระดับรองสารวัตรตามกฎกตร.
จัดที่สักครู่
ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการแต่งตั้งและโยกย้ายข้าราชการตำรวจ
ซึ่ง chest เนี่ยถ้าเกิด
ระดับสารวัตรถึงจเรตำรวจแห่งชาติ
วางไปเดียวๆอย่างเงี้ย
และรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็จะเป็น chest อันเดียวใช่ไหม
พ.ศ.
เดี๋ยวสิใจเย็น
2549 มาใช้บังคับ ทั้งนี้ จนกว่าจะมีการปรับ
นะก็จะเป็น chest อันเดียวใช่ไหมก็จะมี1 2 3
หรือระเบียบที่เกี่ยวข้อง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 3 27 27ช่องนะ
ทั้งนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็จะมี27ช่องใช่ไหม นะครับก็จะมี 27 ช่องเมื่อคุณ
หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
วางต่อกันอย่างนี้ครับมันก็จะเป็น นะ ก็จะติดกันเป็นกล่องใหญ่นะฮะอันนี้มันกล่องเล็กไงถ้าเกิดอีกช่องเดียวเป็นกล่องเล็ก มันสามารถวางได้แค่สองช่องก็2บล็อกเท่านั้นนะฮะไม่สามารถวางตรงนี้ได้นะ ก็จะมีใหญ่เพิ่มกว่าเดิมนะฮะโอเค ตรงนี้ผมก็จะเก็บอาหารไว้นะครับสปีนเนี่ย ไปปลูกก่อน นะปลูกสักครู่นะ เนี่ยมันสามารถปลูกได้นะเห็นไหม ก็จะมีไม้ไว้ใช้อีกยาวนานนะปลูกป่ารักโลกน้องเลยนะฮะ
ซึ่งงานนี้ไม่ได้มาแค่โชว์ความ
เอ๊ะมืดแล้ว อ้าวกำแล้ว ยังไม่ได้ฆ่าแกะเลย โอเคนะครับถ้าเกิดมันมืดอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเกิดคนที่ไม่ได้ฆ่าแกะเนี่ยมันก็ไม่มีเตียงใช่ไหมไม่มีเตียงมันก็ต้องรอให้เช้าซึ่งมันก็เสียเวลาครับ ก็ฆ่าแกะซะเลยนะ นะเอาละใครใจบุญก็ไม่ต้องฆ่านะแต่คุณต้องไปเอาเหล็กอะ เอาเหล็กแล้วก็มาทำเป็นกรรไกรเพื่อตัดขนแกะใช่ไหม ครับถ้าเกิดใครใจบุญก็ทำแบบผมนะคือฆ่าแกะนะ พอฆ่าแกะเนี่ยคุณก็ จะได้ขนแกะมาเรียกวูนะ วูหรือว่าขนแกะนั่นเองนะก็จะได้มา3อันนะ แค่คุณฆ่าแค่3ตัวเท่านั้นนะ3ตัวนะ เดี๋ยว มืดแล้ว มืดแล้วก็นะ ลำบากเลยทีเดียวนะ ณจุดนี้เนี่ย เดี๋ยวปีนต้นไม้ หลงทางด้วยเอานี่ไงนะ เดี๋ยวเอา dirt วางปิดตรงนี้เพื่อไม่ให้ซอมบี้เข้ามาได้ แล้วเนี่ยเอา wooden plank อะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นโอ๊กหรืออะไรครับ วางไว้อย่างนี้นะครับ อย่าไปหยิบออกนะอันนี้คือ slab นะฮะอย่าไปหยิบออกเอา วัววางข้างบนเลย3ช่องอย่างนี้ครับ คุณก็จะได้ bed แล้วหรือว่าเตียงนะไม่ใช่ bed ที่แปลว่าเลวนะไม่ใช่ bed ที่แปลว่าเตียงมาแล้ววางแป๊บ เอามันสามารถวางได้สองบล็อกนะ เห็นไหม มันมืดแล้วนะฮะ ก็นอนเลยนะ ได้ไม่เสียเวลานะฮะ โอเคเรานอนปุ๊บก็เช้าปั๊บนะฮะ โอเคเมื่อคืนเช้าแล้วก็ เดี๋ยวนะทำอะไรดี ตัดต้นไม้ นะฮะ เมื่อเช้าแล้วก็ตัดต้นไม้นะฮะ บางคนก็ตอนเช้าตัดต้นไม้ ตอนกลางคืนลงถ้ำนะฮะ การลงถ้ำตอนกลางคืนเนี่ยมันเสี่ยงมากนะ เพราะว่ามอนเนี่ยมันจะเกิดตอนกลางคืนได้ไหมครับมันก็จะเสี่ยงมากนะฮะ นี่กี่โมงแล้วสักครู่ อ้าว โอ้ ปวด ลงปุ่ม ที่ สองทุ่มสี่สิบเจ็ด นะฮะ โอเคก็ ยังมีเวลาเหลืออยู่นิดหน่อยอะ ที่จะมา อัดนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยคลิปหน้าค่อยมาคุยเรื่องม้า คลิปนี้เอาเรื่อง การตัดไม้ก่อนก็แล้วกันนะ เดี๋ยวดูแผนที่ก่อนนะ เดี๋ยวนะ ลงปุ่มอะ ตรงนี้ตรง ให้ดูไงเนี่ย ตรงนี้มีลาวา นี่คือลาวา สีแดงๆคือลาวานะ ตรงนี้คือลาวา ครับ เลื่อนได้ไหม เราจะไปตรงนี้ดีไหม มันน่าจะไกลน่าดูนะ เราก็นะ เราขุดโค้งนู้นเลยดีกว่านะ เห็นไหม ก้อนดำๆตรงนู้นนะฮะ หลายคนเห็น ก็ไม่รู้คืออะไรอ่ะ มันคือโคนะ หรือว่าถ่านนั่นเองนะฮะ เราจะไปขุดมันกันนะฮะ มันก็คือแร่ชนิดหนึ่งนะของเกม Minecraft นะฮะ เป็นไงอะ โอ๊ย ชิดนะ เป็นอย่างนี้ครับ มันเป็น แร่อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ขุดมันนะ เมื่อขุดมันก็จะได้เนี่ยโคแล้ว โคมาทำอะไรครับนะ หลายอย่างเลยครับ โคก็มาทำเป็น block of coal นะ ซึ่งมาโค9ช่องนะให้เต็ม ของ crafting table นะครับ แล้วก็ ที่2นะครับ torch นะฮะ torch นะ ที่แปลว่าคบเพลิงนะฮะ เอาสอนทำเลยครับ stick นะฮะ เอา stick วางไว้ตรงนี้นะฮะ ข้างล่างเท่านั้นนะฮะ เอา coal ครับ เอา coal วางไว้ข้างบนนะฮะ ก็จะได้ torch นะฮะ ทำสักชุดหนึ่งก่อน torch เนี่ย มันจะถือสว่างอะ เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ ผม ลง mod ไง นะ torch เนี่ย คนที่ไม่ลง mod อ่ะ เดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะฮะ นี่เป็นแบบธรรมดานะ ก็คือไม่ได้ลง mod ไม่ได้ลง mod shader แบบเมื่อกี้เนี่ย ก็คือทำ torch มาแล้วใช่ไหม ก็สมมติมันมืดนะฮะ มืดยังไง มืดอย่างนี้นะฮะ ก็วาง torch ปุ๊บ จะสว่างนะฮะ นะครับ ก็จะสว่างอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยว ปรับ โอเคครับ ซึ่งถ้าใครอยากได้ตัวเกมนี้ของพี่รักเขาที่ไทยแลนด์เนาะ เดี๋ยวผม ได้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะฮะ โอเค ตอนนี้เจออะไรขุดไว้ก่อนนะ เจอพวกโคอะไรเนี่ยขุดไว้ก่อนนะฮะ ซึ่งใน Minecraft เนี่ยมีแร่หลายอย่างมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Emerald เพชร iron coal เอาทองนะ หรือว่าโก หรือว่า เยอะฮะ จำไม่ได้แล้ว glowstone นี่ไม่รู้จะเป็นแร่หรือไม่นะ แล้วก็มี Nether quartz นะฮะ ควอตนะฮะ โอเคครับ ต่อไปครับ ทำอะไรดีครับ เดี๋ยวนี่หาดันลงดีกว่านะ นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นดันได้นะ ครับ อ๋อ ไม่ใช่ นะ ไม่ใช่ดันนะ
ขอตัวแป๊บนะ
เลยไปไหนเนี่ยอ๋อใช่เราจะไปสำรวจบ่อลาวากันแล้วครับ ทางนี้ทางนี้ครับ ทางนี้ครับ นี่วันนี้ผมมาอะไรเนี่ยผมมารีวิวเกมหรือไงเนี่ย ซึ่งก็นะเก็บเกี่ยวอะไรได้เก็บเกี่ยวนะ รีวิวด้วยเล่นด้วยนะ นะแล้วนี่ครับบ่อลาวาลาวาจะเป็นอย่างนี้นะก็คือ ลงไปแล้วตายนะมันมีอานุภาพคือแบบไงล่ะ เผาสิ่งของได้นะแต่เมื่อไปวางไว้ในบ้านที่เป็นเอา แบบ บ้านไม้อย่างเงี้ยก็จะไหม้เลยนะเฮ้ยตรงนู้นมีโคด้วย เดี๋ยวนะมีโคด้วยนะ ครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูครับนี่คือซีดนะ เดี๋ยวลงไปปุ๊บหายนะฮะ หายเลยซึ่งการมาเดินตรงนี้เดี๋ยวก็อันตรายนะตรงนี้มีเห็ดด้วยมัชรูม เห็ดเอาไปทำอะไรอะเป็นทำเป็นซุปเห็ดหรือว่าสตู มัชรูมนะโอเค เดี๋ยวอันตรายนะฮะ ใครเห็นแล้ว เดินห่างๆไว้ก็ดีนะนี่คืออะไรครับนี่คือวัวนะฮะ จะพูดทำไม เอ๊ะตรงนู้นมีอะไรไหม มันแค่ถ้ำนะ เนี่ย เอ๊ะ โอ้ my god มันไม่ใช่ถ้ำธรรมดาเนี่ย ครับหลายคนนะที่เจอหลุมอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณไม่มีของอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งเข้าไปเลยมันอันตรายนะการเดินถ้ำเนี่ย เดี๋ยวจะเข้าไปให้ดูนะ ในถ้ำนี้ก็จะตันนะฮะ คงมาหาแร่นะหาแร่เหล็กนะ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูนะ แต่ผมว่ากลับบ้านก่อนดีไหม แล้วบ้านเราอยู่ไหนอะ นี่มันเขตป่าดิบชื้นนะฮะซึ่งดีไม่ดีเนี่ยเราอาจจะสลามได้นะ ครับ
เรื่องขึ้นเลื่อนลงมา
เดี๋ยว
เนี่ยเห็นช่องเลย
ต้องขึ้นนี่ก่อนโอ้นี่เอาเล่นมา หลอดอาหารยังไม่ลดเลยเนี่ย เจอโค้แล้ว ขุดนะ โอ้ my god โอ้ นี่ผมกลัวเนี่ย ไม่ใช่หรอกกลัว โอ้โหเสียงถ้ำเสียงหลอนมาเลยขออนุญาตปิดเสียงสักครู่นะครับสำหรับคนที่เล่นเวอร์ชัน 1.7 ขึ้นไปเนี่ย 1.7.2 เนี่ยฮะมันจะมีเนี่ย ตรงนี้ครับ ให้คุณ ปรับนะมันจะได้ไม่ยินเสียง เมื่อกี้นะ ที่ได้ยินนะฮะ ดูสิมันจะไปทะลุโอ้แค่นี้โอ้ my god ยังไม่หมดเลยเนี่ย โค้ด18 อันนะ จะทำท็อต แถวนี้โคเยอะแฮะ ก็อยู่ข้างบนนี่ ตันแค่นี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไล่ขุดโคกันก่อนเลยนะ โอเค อย่างแรก กี่โมงแล้ว ยังมีเวลาอยู่นะฮะ ขุดอย่างเดียวนะ ตอนนี้ เวลานี้เก็บเกี่ยวอะไรได้ เก็บเกี่ยวไปก่อนนะฮะ เพราะเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน ไม่ใช่อะไรหรอก นี่ผมยังไม่ได้รีวิว พวกม็อบเลยนะ จะมาพูดถึงม็อบกันนะ ไม่ใช่รีวิวหรอกนะฮะ ผม รีวิวก็คือการทำให้เข้าใจเพิ่มขึ้นนะฮะ โอเค รีวิวกับ cast เนี่ยมันแตกต่างกันนะ การ cast เนี่ยคือการเล่นให้ดูยังไง อธิบายไม่ถูกนะ มัน หลายอย่างนะคำว่า cast เนี่ย นะ แต่การรีวิวเนี่ยก็คือการ อธิบายให้เข้าใจนะว่าอะไรเป็นยังไงนะ เช่น เล่นรีวิวเกมนะ แบบในอาร์มรีวิวนะ ในอาร์มรีวิวเดี๋ยวก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรีวิวเรื่องเกมนะ เขาก็จะอธิบายให้เข้าใจเพิ่มขึ้นนะ หรือว่าใครที่เข้าใจอยู่แล้วเนี่ย แต่มันยังไม่เข้าใจแบบ ยังไม่เข้าใจอยู่นิดหน่อยเนี่ย ติดติดขัดขัดห้องอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปดูช่องที่เขารีวิวนะฮะ เพื่อจะเข้าใจเพิ่มขึ้นนะ เดี๋ยวตอนนี้ก็กลับบ้านก่อน แล้วบ้านหนึ่งอ๋อ ใช่ใช่ เดินตรงไป เฮ้ย นะ แล้วคนที่ไม่มีมินิแมปเนี่ย ก็ต้องทำแบบ สิ่งของที่ mark ด้วย เช่นการปักท็อตอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เดิน ตรงไหนเนี่ย เนี่ยบ้านเรา เดี๋ยว ปักไปตรงนี้เพื่อให้รู้ว่าเป็นบ้านเราดีกว่า และในบ้านของเราก็มืดด้วย แปะ แปะ แป๊บ สักแป๊บ ครับ แต่วันนี้ก็ไม่ได้อะไรมากเลยนะ แต่ผมต้องไปแล้ว โอเคครับ ก็วันนี้ครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้อะไรแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่แล้วกันนะ แล้วสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับ